จะโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาจะโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายจะอยากจะสุดยอหันหลัง
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเสี่ยหมีบาคาร่าเช่นเดิมเช่นเคย กลับมาพร้อมกับกระดิ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ ผมมาทุกวันอยู่แล้ว มาทุกวันเปลี่ยนค่ายบ้าง มา Pretty Gaming บ้างเรา เซ็กซี่เบื่อละ มาทุกคนงบมา 20 ใบเทานะ 20,000 โอ้โห ห้องนี้ player ไหล มังกรยับยับ
หมดเวลาเดิมพัน
player ออกไป10 36เสมอออก3เอ้ย เพเล่นไปทั้งหมด36เกม player ออก20เกม banker ออกไป13เสมอ3เรียบร้อย9 ต่างหวานเจี๊ยบ
เพลเยอร์มี 9 แบงเกอร์มี 0
player ตัด
เพลเยอร์ชนะ
ทุกคนว่าไงห้องนี้
กรุณาวางเดิมพัน
player ออกบ่อยเนาะ player ออกบ่อยอย่างนี้
10 วินาทีสุดท้าย
ลองเชิงก่อนแล้วกันทุกคน ลองเชิงก่อนแล้วกัน สไตล์เสี่ยหมีฆ่าต้องฆ่าให้ตายนะ
หมดเวลาเดิม
ถ้าฆ่าไม่ตายเดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนไม้หนักนะ <laughs> ห้าเข้าหน่อยห้าเข้าหน่อย สวย แต้มเราน้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
เพลเยอร์มี 0 แบงเกอร์มี
หวานเจี๊ยบ มาตาแรกเปิดหัวมาสวยๆ
6 แบงเกอร์ชนะ
ปิงปองไป
กรุณาวางเดิมพัน
ปิงปองยาวๆไป
10 วินาทีสุดท้าย
ปิงปองยาวๆไป มาทุกคนลุ้น player นะ ปิงปองยาวๆหน้าก้าวไปหวานเจี๊ยบ หน้าสี่สี่เข้าได้ไหม โอ้โห ไม่มีแต้ม เดี๋ยวจะเชื่อแต้ม โอ้โห
เพลเยอร์มี
แดงขึ้นนะ เดี๋ยวจะเชื่อว่ะไพ่คู่ว่ะ
1 แบงเกอร์มี 7
ไพ่คู่มาว่ะ
แบงเกอร์ชนะ
ห้องนี้ก็เล่นยากทุกคนสเปซสปาไปหมดอะ
กรุณาวางเดิมพัน
แต่ไม่เป็นไร เราชอบ ไม่มีใครอ่านคงอ่านเขาถูกเขาแม่นขนาดนั้นหรอก ทุกคนว่าไหม
10 วินาทีสุดท้าย
ไม่ไหลหรอก ไม่ไหลหรอก
หมดเวลาเดิมพัน
มาขอไพ่คู่นะ เสมอก็มา10 10ไป ป๊อก8อยู่ที่เรานะ อุตส่าห์ลงไพ่คู่เยอะ
Player มี 8 Banker มี1 Player ชนะ
ผมลืมกดกระดิ่งอะ <laughs> หวานเจี๊ยบ 5,000 หวานเจี๊ยบ
กรุณาวางเดิมพัน
หวาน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  กำไรแล้วเราใจเย็นๆ
10 วินาทีสุดท้าย
นี่เล่นป๊อกไปด้วยผมไม่เคยเล่นไงลองดูดิ
หมดเวลาเดิมพัน
มันได้กี่ต่อ 1/3/5 1/3.5 นี่ไงหน้า9ฝั่งเราเรียบร้อยป๊อก9ป๊อก9ขี่ป๊อก8ไปดีได้ป๊อกด้วยอ่ะเป็นไง
Player มี 8 Banker มี9 Banker ชนะ
บวก 1,900 เอ้าเราได้ป๊อกด้วยไม่ใช่เหรอ
กรุณาวางเดิมพัน
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
10 วินาทีสุดท้าย
ตอนนี้ไม่มั่นใจนะ จัดเสมอไป จัดไพ่คู่ไป ไม่มั่นใจนะ
หมดเวลาเดิมพัน
ขอไพ่คู่สวยๆเลยปะ88อะไรเงี้ย เรียบร้อย แบงเกอร์เรียบร้อย
Player มี
เรียบร้อยครับ9 หลังบานเจี๊ยบ
3 Banker มี9
ถ้าผมเล่นตานี้ผมเสียนะ เพราะผมน่าจะลง player นะคิดว่าจะมังกร
กรุณาวางเดิมพัน
ทุกคนว่าไงว่าแดงจะขึ้นไหม
10 วินาทีสุดท้าย
แดงก็มีสิทธิ์ขึ้นอยู่นะ แดงก็มีสิทธิ์ขึ้นอยู่นะ ไพ่คู่ไม่ทัน
หมดเวลาเดิมพัน
มาเสมอสักตาหน่อยเสมอสักตาหน่อย โอ้ตานี้บอกเลย player แน่นอน เรียบร้อยหน้า7อย่างนี้ผีเข้าไหมโอ้เขาป๊อก8ว่ะ เขาป๊อก 8ว่ะดีเราลงนิดๆหน่อยๆไงไม่มั่นใจ
Player มี 2 Banker มี 8
หรือว่าแดงจะไหล ทุกคน เราตามแดงไปเรื่อยๆนะ
กรุณาวางเดิมพัน
ตามแดงไปเรื่อยๆนะ ตามแดงไปเรื่อยๆชิวๆดักเสมอไว้ไพ่คู่
10 วินาทีสุดท้าย
นี่ ตามสไตล์เสี่ยหมีต้องดักเสมอไว้นะจ๊ะ
หมดเวลาเดิมพัน
ชอบเขียวไง ออกเขียวเนี่ยโอ้โหหน้า9โอ้โหยังโชคดีนะเรียบร้อย
Player มี 8 Banker มี7
ตัดครับ
Player ชนะ
ถ้าคนเราไม่ถูกสองตาติดแล้วนะตัดครับ
กรุณาวางเดิม
player ตัดเฉยครับ ไปผมตาม
10 วินาทีสุดท้าย
โอ้โห กำไรสองตากำไรหายเลยจ้าแต่ไม่เป็นไรเราเก็บทุนไว้เดี๋ยวผมทบ
หมดเวลาเดิมพัน
ผมรอตอนแม่นๆก่อนแล้วกันไพ่มันออกสเปซสปาไง เดี๋ยวรอตอนมั่นใจก่อนค่อยจัดนะไม้หมื่นนะ โอ้โหไพ่ เรียบร้อย ลงสวนทางทุกตา
Player มี 1 Banker มี2
สวนทางทุกตา
Banker ชนะ
มาตอนนี้ผมมั่นใจว่ายังไง
กรุณาวางเดิมพัน
ตัด player แน่นอน มั่นใจว่าตัด player แน่นอนไปจัดไปไม้ 5,000 นะ ไม้ใหญ่เราได้ไปแล้วนะ
วินาทีสุดท้าย
6,000 อ่ะ เราได้ไปแล้วนะ เสมอไม่ออกนานแล้วอะ จัดเสมอไม้ใหญ่ๆหน่อย ไพ่คู่ด้วย
หมดเวลาเดิมพัน
มาจัดเสมอไม้ใหญ่ๆ หน้า9โอเค แต้มเราเยอะกว่าโอเคอย่าแปดอย่าก้าวหลังนะ ก้าวหลังหวานเจี๊ยบ
Player มี6 Banker มี9
เฮ้ย เริ่มหัวร้อนตามสไตล์ผมอีกแล้วนะ สี่ตามาเมื่อกี้ไม่ถูกสักตา
กรุณาวางเดิมพัน
เดือจะเชื่อไหม
10 วินาทีสุดท้าย
เดือจะเชื่อไหมมัน ชวนโมโหดีเหลือเกินนะ ชวนโมโหดีเหลือเกินนะ มาดิ
หมดเวลาเดิมพัน
ไม่ปิดตรงปิดตาอะไรทั้งนั้นน่ะมั่นใจอ่ะ ไม่ขึ้นหรอก นี่ไงป๊อก8เรียบร้อยเรียบร้อยครับป๊อก8หวานเจี๊ยบครับมาดิไม้ใหญ่ๆ
Player มี
ตอนแรกเห็นเขานึกว่า9นะ
Banker มี0
ป๊อก 8หวานเจี๊ยบไป
Player ชนะ กรุณาวางเดิมพัน
มั่นใจว่าต้องตัดนะบอกแล้วรอไม้มั่นใจ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน
10 วินาทีสุดท้าย
ตอนนี้ไม่มั่นใจเลยอะ จัดไปเบาๆ จัดไปไพ่คู่ก็ไม่ออกสักที
หมดเวลาเดิม
แดงตัดไปคมๆก้าวหลัง โอเค6แต้ม โอเค
Player มี
ไพ่คู่ก็ยังไม่ออกเหมือนเดิม
Banker มี6
ได้เท่าไหร่ 1,600 ปะ
Banker ชนะ
1,600 โอเคไปเรื่อยๆครับชิวๆ
กรุณาวางเดิมพัน
แดงจะขึ้นอีกไหมแดงมันทำไมชอบขึ้น2แถว3แถวอะ ทุกคนว่าแดงจะขึ้นอีกไหม
วินาทีสุดท้าย
ไม่มั่นใจอะ ผมรอเสมอแล้วกันตอนนี้ ผมไม่มั่นใจอะ แต่มองไปผมจะเล่น player นะ
หมดเวลาเดิมพัน
อันไหนไม่มั่นใจแล้วก็ลงเสมอเล่นไพ่คู่ไปเผื่อเสมอออก ขอเขียวแล้วกันตอนนี้ หน้า7แดงขึ้นอีกแล้วเหรอโอเค โอ้โห เรียบร้อย
Player มี
เป็นไงผมก็คิดว่า player นะตานี้
3 Banker 1
แต่ผมไม่ได้ลงไง
Player ชนะ กรุณาวางเดิมพัน
เฮ้ยอย่างนี้ผมว่าเขามาอย่างนี้ เขาห้องนี้ไม่เคยไหลถึง3แถว3แถวล่างใช่ไหม
10 วินาทีสุดท้าย
ผมว่าน่าลองอยู่นะ เสมอก็ไม่ออกบ่อยแล้ว ยัดเข้าไป
เวลาเดิมพัน
มาผมว่าน่าลองนะ น่าจะปิงปองนะ น่าจะปิงปองนะอุ้ยหน้า9โอเคเรียบร้อยเราป๊อก9หวานเจี๊ยบ
Player มี
โอ้โหหน้า 9เหลือจะเชื่อ
Banker มี 9
เป็นไงล่ะ
Banker ชนะ
เขาเรียกว่าจอบอะ เขาเรียกว่าจอบอะ
กรุณาวางเดิมพัน
โอ้โหตอนนี้ จะคิดว่าไงอะทุกคนคิดว่าไง
10 วินาทีสุดท้าย
ผมไม่มั่นใจว่ะ ไม่มั่นใจนะเสมอก็ไม่ออกสักที ออกเสมอแล้วกันตอนนี้ ไม่มั่นใจ
หมดเวลาเดิมพัน
ขอให้ปิงปองไงถึงจะเล่นง่ายเนาะ โอ้หน้า6โอ้เขาหน้า7ว่ะ โอ้โห7 8เรียบร้อยป๊อก 8โอ้ป๊อก 9เลย
Player มี 5 Banker มี9
เห็นไหมแดงจะชอบไหลขึ้นนะผมเลยไม่มั่นใจไง แดงจะชอบไหลขึ้นนะ
กรุณาวางเดิมพัน
แดงชอบไหลขึ้นแดงจะตัดไหมวะ
10วินาทีสุดท้าย
ขอให้ตัดแล้วกันทุกคน ไม้นี้ถ้าได้ผมไปเลยแล้วกัน เสมอก็ไม่ออกสักทีมาไม้นี้ได้ผมพอ
เดิมพัน
มาวัดกันจ้า วัดกันไปเลย9มา โอ้โหหน้า5โอ้โห7เกือบนะ5เข้าหน่อยสวย
Player มี
สวย
Banker มี
หวานหวานอ่ะคนดู ป๊อก8หวานเจี๊ยบเรียบร้อยทุกคน 40,000 กำไร1 เท่าโอเคนะ
กรุณาวางเดิมพัน
ก็ถือว่าเยอะนะกำไรตั้ง 20,000 ถูกปะ จัดให้ดูแล้วอ่ะตามได้ใต้คอมเมนต์
10 วินาทีสุดท้าย
แรกๆลองเชิงหลังๆค่อยวัดไม้ใหญ่นะ ผมฝากให้พี่ๆทุกท่านไปกดติดตามไปกดแชร์ให้หน่อยนะ
หมดเวลาเดิม
ขอบคุณล่วงหน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ